สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง ชัชชาติตอกกลับพ่อเจ โพสต์วิจารณ์ไม่มีผลงาน ลั่นแก้แล้ว 200,000 เรื่อง ให้ไปดูความก้าวหน้าของนโยบายที่บันทึกไว้ เผยแม่ห่วงถึงขั้นโทรมาถาม หลังศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พ่อนักร้องดังเจ เจตริน ได้โพสต์ภาพนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร สวมเสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น ถือปืนฉีดน้ำ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อปี 2557 พร้อมทวิตข้อความผ่าน Twitter ระบุว่า ช่วยบอกทีตั้งแต่ได้รับเลือกเป็นผู้ว่ากทม เคยเห็นทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราว เป็นชิ้นเป็นอันเพื่อประชาชน ให้เห็นจะจะกันบ้างไหม นอกจากนี้ยังรีทวิตข้อความของผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า โชคดีมากค่ะท่าน ที่ไม่ได้เลือกผู้ว่าคนนี้ เห็นแต่ละอีเวนต์ไม่รู้จะบรรยายยังไง โดยศาสตราจารย์พิเศษเจริญได้เขียนข้อความว่า เพื่อนๆในกลุ่มเขาเห็นกันมาตั้งแต่ไก่โฮแล้วว่าไม่ได้เรื่อง ดีใจเหมือนกันครับที่ไม่ได้โง่งี่เง่าไปถูกหลอก ล่าสุดนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้สัมภาษณ์ในประเด็นดังกล่าวระบุว่า ต้องขอขอบคุณที่ติชมและน้อมรับทุกความคิดเห็น อยากให้ปรับปรุงส่วนใดก็พร้อม หากเข้าไปดูในผลงานก็จะเห็น หากไม่ดูก็ไม่เห็น ที่ผ่านมาดำเนินการตามนโยบาย 217 ข้อ ขอให้ไปดูความก้าวหน้าของนโยบายที่ได้บันทึกไว้ โดยเฉพาะในทราฟฟี่ฟองดูที่แก้ไขแล้ว 200,000 กว่าเรื่อง ทั้งเรื่องวิถีชีวิต การศึกษา สาธารณสุข ไฟส่องสว่าง ซึ่งดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ต้องขอขอบคุณท่านที่นึกถึงและให้ความคิดเห็น ถึงขั้นคุณแม่โทรมาถามเมื่อเช้าว่า เป็นอย่างไรบ้าง ทำไมไม่มีผลงาน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ